ระสมเด็จแบบนี้มันจี๊ด
2 นาทีครับพี่มานะ
ไอ้ที่เขาเรียกรอยปูไต่อ่ะก็คือเนื้อเนี่ยกดแล้วมันเหลือฟองโพงอากาศแบบนี้
ปู่ทวด เหรียญคอน้ำเต้าหลวงปู่ทวด
เล่นบล็อกไหน
น้ำเต้าหลวงปู่ทวดครับปู่ทวดบล็อกนิยม
บล็อกนิยมคือ มีฟัน
อ๋อ
ฟันท่านอยู่ตรงไหน
มีฟันหน้าแก่นิยมสุดครับ
นี่ไง
น้ำเต้าหลวงปู่ทวด โอ้โห สร้างปี 2505 ครับเหรียญนี้ น้ำเต้าหลวงปู่ทวดบล็อกมีฟันเล่นกันครับเป็นบล็อกนิยมวิธีละทองคงโอ้โห
ใช่ นี่ ใครรู้ราคาเหรียญนี้บ้าง เวลาเหรียญอยู่ในจอคนที่เขาดูอยู่บางคนไม่เคยอยู่วงการพระเลยก็ไม่รู้ สิ่งที่จะมีประโยชน์ก็คือเขาจะต้องรู้ว่าเหรียญเนี้ย ปีอะไรเหมือนมีคนบอกปี05ขอบคุณครับบล็อกอะไรราคาเท่าไหร่ ยิ่งมีประโยชน์กับคนดู แล้วเขาก็จะพิสูจน์ว่าราคานั้นน่ะจริงไหมอย่างที่มีคนเคยบอกไว้จากการประมูล ดังนั้น พระหลวงปู่ทวดคือพระที่พร้อม ทั้งพุทธคุณ เนี่ยฮะแขวนปู่ทวดแล้วโดนยิงไม่เข้าโดนรถชนไม่ตาย ประสบการณ์คุ้มครองชีวิตถือว่าเป็นพระนิรันตรายอันดับหนึ่ง สองเป็นพระยอดนิยมของวงการรู้จักกันทั้งในประเทศและต่างประเทศ สามรุ่นที่นิยม นะไม่ว่าจะเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามคอน้ำเต้าเตารีด นะหลังหนังสือ นะ ไม่มีวันลดคุณค่าแท้จะเป็นพระเครื่องที่เป็นมรดก คู่ประเทศไทยของเราคู่วงการพระเครื่องของเรา คนอยากได้แท้ครับบางคนซื้อจนท้อเพราะได้แต่เก๊ นะดังนั้นวันนี้เหรียญแรก ที่จะให้ในไลฟ์วันนี้ นะครับก็คือ เหรียญ นะน้ำเต้าหลวงปู่ทวด ปี05นิยมสุดคือบล็อกหน้าแก่มีฟัน แพง แล้วมีเก๋เยอะจนเราไม่ค่อยได้เจอกันแล้ว ไม่มีใครไม่รู้ราคาเพราะพระแบบนี้เขาเล่นหากันมาคู่วงการพระเครื่องประเทศไทย นะครับอยู่ที่ว่า นะฮะพอเวลาอยู่หน้าจอเนี่ยมันมีคอมเมนต์ที่ทำให้ผมรู้สึกอยากแบ่งปันไหม นะให้ใจผมฟูหน่อย
พ่อทวดที่ท่านอาจารย์ทิมนั้นแต่ละรุ่นหลักหมื่นขึ้นทางนั้นครับพี่วราพลแห้วเพชร
แบบนี้สวยๆเคยขึ้นไปถึง 40,000 กว่า ถ้าดำๆเนี่ยหน้าแก่มีฟันเนี่ย 40,000 กว่าปี05
ผมก็เช่าเฉพาะหน้าแก่มีฟันมาตั้งแต่หนุ่มๆแล้วครับ คนที่ซื้อพระราคาดีมีแต่คนเก็บพระไว้ให้เสมอ แล้วรุ่นสุดท้ายปี11ล่ะครับพี่กิติสกุล
ก็เอาว่า11อ่ะก็ก่อน12นะ11ก็ก่อน12นะครับเอาเป็นว่าถ้าอันไหนอ่ะพิสูจน์ได้ว่าก่อนปี12คือเข้าใจง่าย
องค์นี้ 16,000 ผมปิดให้ครับ ประมูลครับอาจารย์2 นาที
ดังนั้นรายการแรกเนี่ย ผมมีพระขึ้นจออยากให้คุยกันเยอะๆผมเป็นเจ้าของพระพูดไปบางคนก็พระพี่ก็พูดดีอะสิ ไม่ผมไม่อยากให้เกิดโมเมนต์นั้นผมอยากเป็นเพื่อนอะถ้าผมพูดแล้วคอมเมนต์พูดตรงกับผมอะ มันเป็นการทำให้คนที่นั่งดูเนี่ยสามารถมั่นใจในการจำแล้วการจำนะในการนำไปใช้มันเกิดประโยชน์กับเขาและเกิดประโยชน์กับวงการมาในอนาคตขอรับครับผม โอเคไหม นี่องค์ต่อไป ที่ไหนเราพี่เบ้า นี่ ยังอยู่ใต้เหมือนกัน
วัดฉลองพี่ชุมพล แชมวัดฉลองครับหลวงพ่อแช่ม
ปีอะไร เล่นกันไหม กี่ร้อย
ภูเก็ตครับพี่วาที
เล่นบล็อกอะไร เนี่ยเราเอามานะฮะ คุยกันให้คนดูได้รู้เผื่อบนนี้เขามี กี่ร้อยเล่นกันกี่ร้อย
หลักหมื่นครับโอ้โห หลักถ้าหลักร้อยขอปิด50 องค์
นะฮะ
โอ้โห
อันนี้เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อแจ้มวัดฉลองปี12นะนิยมบล็อกมีเล็บ
ใช่ บล็อกมีเล็บครับองค์นี้นิยมที่สุดหลักหมื่น ขอบคุณมากครับพี่
ครับก็อยู่องค์ละ10,000 กว่าบาท โอเค
พี่กระดาทิพย์ส่งดาว100 ดวง
ขอบคุณครับเริ่มออกรถออกชาติ ถ้าพร้อมแล้วรายการแรก ขอเขียนราคาใส่มือหรือไม่ต้องเขียน หลวงปู่ทวด วัดช้างให้คอน้ำเต้า นิยมสุดหน้าแก่มีฟันโอเคหัวใจรัวๆ นี่
มา 10,000 บาทแล้วนะครับ รอคำว่าเริ่มสักครู่มาแล้วครับเปิดแรก 11,000 บาทเวลาเดินแล้วมาที่ 12,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
กดนาฬิกาด้วยหัวใจหวั่นไหว เววะ ผมบอกเลย
มาที่ 13,000 บาทมาที่ 12,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 14,000 บาทมาที่ 15,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหนี่ เนี่ยฮะบล็อกนะ เนาะนิยมสุดของน้ำเต้านะแก่มีฟัน
อยู่ที่ 15,000 บาทครับมาที่ 16,300 บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ 16,300 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้แล้วดูเวลาดูพระแท้นะดูปลายเท้าดูนิ้วดูจมูกดูปาก นี่เหรียญสวยครับ
โอ้โห อยู่ที่ 16,300 บาทครับราคาสุดท้าย ขนาดหล่อเตารีดยังหลักแสนเลยครับแบบนี้สร้างพร้อมกัน อยู่ที่ 16,300 บาทครับราคาสุดท้าย
คือเอาแค่ราคาปู่ทวดหลายคนที่พิมพ์อะไรออกมาแล้วไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะเพราะพระแบบนี้หมดจากวงการไปแล้วจนคนไม่รู้เนี่ยลงนั่งถ้าไปเจอปู่ทวดนี่คุณดูดินี่ นี่โปสเตอร์ปู่ทวดผมนี่
ยอดนิยมทั้งหมด
นี่น้ำเต้านี่ หน้าหนุ่มหน้าแก่นี่ เห็นไหมโอ้
มาที่ 16,300 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ 17,000 บาทมาที่ 17,000 บาทมาที่ 17,200 บาทที่พี่คริสอยู่ที่ 17,200 บาท
เอาว่าข้างตัวผมยังมีโปสเตอร์ปู่ทวดในอดีตอะ
มาที่ 17,700 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้าย เวลาหมดแล้วนะพี่นะอยู่ที่ 18,000 บาทมาที่ 18,200 บาท
สบายเลย
มาที่ 18,200 บาทครับราคาสุดท้ายครับ 18,000
นิยมสุดด้วย
หน้าแก่มีฟันนิยมสุดครับอยู่ที่ 18,000 บาทมาที่ 18,200 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 18,200 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้แล้วพี่อริยะ
ปิดไปที่พี่อาริยะ
14,000
18,700 บาทถ้วนครับรายการนี้
หมื่นแล้วก็มา18,700โอ้ท่านผอ.เมื่อไหร่ที่เศรษฐกิจดีพระปู่ทวดคือพระที่มาก่อนแล้วรุ่นนิยมเนี่ยไม่มีแล้วจะมารุ่นบ๊วยๆยังแพง
ใช่
ยังมาใช้2 4ที่ไม่ทันปู่ทวดกันแพงๆ ไม่หลวงปู่ทวด10,000 กว่าบาทกับ ไม่ศึกยังไม่ได้เลย ท่านผอ.ครับ ผมหลอนแล้ว เพราะว่าเหมือนกับว่าตอนนี้คนที่รู้ นะ รู้จักพระยอดนิยมเหล่านี้ ถูกไหม เหลือน้อยแล้วนะ เนี่ยคนที่รู้จากพระญาติโยมเข้ามาเก็บช้อนเก็บสบายเลย ประทับใจกดโอเค3โอเคครับท่านผอ.นะอริยะ
วันนั้นปอขอได้หน้าทองไปใช่ไหม ปกติอ่ะ
พอเตะหน้าทองใช่
ใช่ ล็อกเก็ตก็ไม่ธรรมดา
รายการแรกวันนี้ พ่อแชมป์ นี่ ลึกหนึ่ง ปั๊มรุ่นหนึ่ง ปี12คนใต้อยู่ไหมคนใต้ เอาว่าเนี้ยนะท่านผอ.เนี่ยตบหมดโต๊ะแน่ถ้าเกิดว่าผมประมูลนะเอ้ามา ไม่เป็นไรนาทีเดียว
นาทีเดียวครับรายการนี้
มือสั่นมือสั่นมือสั่นนาทีเดียวเอ้าให้ท่านผอ.หรือใครที่รู้ตบหมดโต๊ะเลย เป็นหมื่น นี่ นะครับ นาทีเดียว แล้วจะหารูปเหมือนปั๊มพ่อแชมป์ไม่ง่ายแล้วตอนนี้
มาที่ 5,000 บาทครับเปิดแล้วครับมาที่ 5,100 บาทที่พี่อาริยะครับราคาสุดท้ายนาทีเดียวนะพี่
โอ้ปัญหาคือนาฬิกากระแทกระดับ ท่านนะ อาจจะ หลวมแป๊บหนึ่ง นี่ธาตุอาจจะหลวมแป๊บหนึ่ง
มาที่ 5,100 บาทมาที่ 5,200 บาทครับมาที่ 6,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกจะหายอดนิยมรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกเพราะแชมป์วัดฉลอง นี่ นะปั๊มยาขัดนี่บล็อกนิยมนี่ ไม่ง่ายไม่ง่าย
มาที่ 6,000 บาทครับมาที่ 6,500 บาทครับราคาสุดท้าย
เสียนพระมาพิมพ์ที่ยมสุดในรุ่น รูปเหมือนปั๊มปี12ใครที่เล่นพระมาระดับนะ20 ปีเนี่ย จะต้องรู้ว่าเนี่ยคือในรูปเหมือนปั๊มพ่อแชมป์เนี่ยนี่นิยมสุด เนี่ยปั๊มปี12
มาที่ 6,300 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 7,000 บาทครับราคาสุดท้าย 6,800 ไม่ทันอยู่ที่ 7,000 บาทครับราคาสุดท้าย นาฬิกาดังแล้วนะพี่อยู่ที่ 7,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
รุ่นนี้จะนำมาร่วมเสกด้วย
นี่
มาที่ 7,000 บาทมาที่ 7,400 บาทนะครับราคาสุดท้ายที่พี่อริยะอยู่ที่พี่อริยะ 7,400 บาทครับราคาสุดท้าย โอ้โหอยู่ที่ 7,400 บาทที่พี่อาริยะครับพี่ราชาไม่ทันมาที่พี่อาริยะ 7,400 บาท
ถ้าราคาแบบนี้คนรู้ราคานี่ช้อนเก็บสบายเป่าเลยพี่บ่าวเอ้ยนี่
มาที่ 7,500 บาทมาที่ 7,700 บาทครับราคาสุดท้ายครับ ปิด ไป
ภาษาเซียนเรียกว่านุ่ม นะฮะ ภาษาเซียนเรียกว่านุ่ม
ปิดไปที่พี่อาริยะนะครับ 7,700 บาทท้วน หลวงพ่อเต๋เดี๋ยวรอแป๊บพี่ เมื่อก่อนเจอบ่อยเดี๋ยวนี้ไม่มีของเลยแพงมานานแล้ว ราคานี้ขนมครับ
พี่อริยะ หรือพี่จ๋า นุ่มไหม แต่ไม่เป็นไร นะแคปหน้าจอไว้นะแท้ๆล่ะเป็นรูปเหมือนปั๊มคมชัดลึกแบบนี้ นะฮะ นี่ก็เรียกว่านุ่ม เอาไปแก้หน่อยถ้าเราจะหลวม
วัดหนังพี่วิบูลย์
ตรงนี้
เนื้อ วัดเกตพิมพ์พระประธาน
เนื้อเป็นไง
พระสมเด็จโตครับองค์นี้ ส่องหน่อยครับวัดเกต โอ้โห
นานแล้วที่ไม่ได้มี พระสมเด็จ
สมเด็จ เนื้อ
เข้าใจง่ายๆมาให้เราได้ดูกัน นะถ้าใคร จำเอกลักษณ์พิมพ์ของช่างแกะบล็อกสมเด็จโตได้ไหม ใบหูที่ผมบอกเหมือนหมวกซามูไรญี่ปุ่นอ่ะ
พิมพ์เหมือนเส้นได้บางคุณผมแต่มีหู โอ้โห
แต่ผมว่าเนื้อเหมือนวัดเกตมากเลย
โอ้ถ้าใครเอกลักษณ์ช่างแกะพิมพ์เนี่ย
สำคัญ
นี่ช่างแกะพิมพ์สมเด็จโตอยู่แล้ว
ใช่
ที่ใบหูสองฝั่งอ่ะขึ้นเหมือนหมวกซามูไรญี่ปุ่นเห็นป่ะ ที่โน้ตบอกเสมออ่ะ นี่ฮะ
แต่เนื้อนี่ดิโอ้
โหเนื้ออร่อยห่อจริงองค์นี้ เข้าใจง่ายสุดๆ
วัดเกต ชัยโยพิมพระประธาน
คือจริงๆอ่ะเราเรียกวัดเกตไม่ได้หรอก เราต้องเรียกว่าพระสมเด็จโตฝากกรุวัดเกตชัยโย ถูกถึงจะถูก เพราะพระทั้งหมดอ่ะสร้างที่วัดระฆังหมดละครับ องค์เนี้ยเข้าใจง่ายตรงที่เนื้อหาเนี่ย หยิบมาปุ๊บไม่ต้องเข้าใจอะไรเยอะเลย ถูกไหมเพราะเนื้อสูตรสมเด็จเอกลักษณ์พิมพ์ ที่ผมพูดเสมอเนี่ย นะถ้าใบหูเนี่ยเฉียงขึ้นเหมือนหมวกซามูไรญี่ปุ่นน่ะนี่คือช่างแกะพิมพ์สมเด็จโตพระองค์นี้ไม่ได้ถอด ไม่ได้ถอดไม่ว่าพิมพ์ไม่ได้ซ้ำใครด้วยเอา
โอ้โห
นี่ฮะ
พิมพ์3ชั้นเล่นหากันมานานแล้วครับ ดูง่ายองค์นี้ โอ้โหเนื้อสุดจริงพี่เนื้อองค์นี้ ส่งไปก่อน กายภาพ150 ปีเนื้อเก่าจัดเม็ดมวลสารชัดเจนความคมชัดของตัวพระดูง่ายมากครับสมเด็จโต หลังปีใหม่มานี้เจอพระสมเด็จแบบนี้เข้าใจง่ายแบบนี้ไม่กี่องค์เองครับ เนื้อแบบนี้ถ้าแปลงร่างเป็น7ชั้นหลักล้านทันที
แม่ เวลาได้ส่องพระสมเด็จแบบนี้มันจี๊ด
2 นาทีครับพี่มานะ
ไอ้ที่เขาเรียกรอยปูไตอ่ะก็คือเนื้อเนี่ยกดแล้วมันเหลือฟองโพงอากาศแบบนี้ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้อยู่ส่ององค์จริงกับผม นะฮะในความชอบของพระสมเด็จองค์นี้คือหนึ่ง พิมพ์ไม่ซ้ำใคร
6 วิ
คือถ้าเป็นพระ ถอดพิมพ์อ่ะ ก็คือจะเหมือนกับพิมพ์นิยมทั่วไป สองถ้าเป็นช่างที่ไม่ทันสมเด็จโตมาแกะพิมพ์พระ ก็จะแกะไม่ได้เอกลักษณ์เดียวกัน
ประมูลครับอาจารย์องค์นี
คือพ้ระสมเด็จองค์เนี้ย เนื้อเนี่ย นะฮะ สูตรสมเด็จเข้าใจง่าย สองที่เล่นง่ายเข้าใจง่ายก็คือ นะ ไม่ได้ถอดพิมพ์มา และเอกลักษณ์พิมพ์ยังคงเป็นช่างสมเด็จ ที่แกะพิมพ์พระให้สมเด็จโต เนี่ยต้องบอกว่ารายการของผมเป็นรายการที่กล้องเนี่ย ส่องในเนี้ยบางทีนะ พระไม่สู้กล้องหรอก
แต่ว่าต้องจบ
แต่เวลาใกล้จะจบแล้วมาส่องใหม่ อาหากล้องให้นะหน่อย กล้องอันใหญ่กล้องอันใหญ่หน่อยกล้องอันใหญ่
ก้าวสบายตาสบายใจ พี่ทวีผมมายังครับ สมเด็จถึงยุคเข้ารายการนักสะสมวอร์มร่างกายกันแล้ว เนื้อแบบนี้ไม่ ต้องจำพิมพ์ครับเป็นที่ไหนก็แท้
นะ เดี๋ยวไว้ที่วันนี้ฉุกละหุกได้มาเดี๋ยวไว้กล้องดีๆแสงดีๆมาก่อน